ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ต้นกุมภานะคะ จะเห็นได้ว่าเป็น ย่างๆเข้า ฤดูแล้งแล้วนะคะ ซึ่งก็เริ่มจากมีนาไปถึงเมษา นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ใบไผ่มันจะร่วงหมดนะคะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เหมาะแก่การ ตัดลำขายนะคะ ซึ่งจะ ไม่มีใบแล้วก็ดึงลงง่ายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงระยะที่ไผ่รีดน้ำ สนิทที่สุดนะคะ นั่นก็คือ น้ำในลำจะเหลือน้อยนะคะ ไผ่จะลำแห้งแน่น แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ความแก่สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนที่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเราจะมองเห็นว่า ไผ่บางลำนะคะ ก็จะตาย ตายคากอเลยนะคะ นั่นก็คือลำสีขาวๆนี่นะคะ ที่กล้องจับอยู่ ตอนนี้แสงวันนี้แสงแดดแรงมาก นั่นก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงบ่ายสองถึงบ่ายบ่ายสองเศษนะคะ ก็เลยจะเห็นไม่ค่อยชัด เนี่ยค่ะ ที่เรียกว่าแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำจะตายคากอไปเลยนะคะ มีหลายลำ ไผ่ที่ตายคากอ ลำแห้งคากอไปเลยนะคะ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่คือสวนไผ่ ซางหมุนนะคะ เครดิตเจ้าของไผ่ก็ แปลง พันธุ์ไผ่ เอ้ยไม่ใช่แปลง สวนไผ่นะคะ สวนไผ่กนก กนกพรนะคะ กนกพรสวนไผ่ ที่นี่กนกพรสวนไผ่นะคะ เราจะมาตัดลำ ซื้อลำของกนกพรสวนไผ่ไปขายเรื่อยๆ อย่างที่เคยลงคลิปให้ดูนะคะ การส่องให้ดูครั้งนี้นะคะ ก็จะ บ่งบอกถึง อีกกรณีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการปลูกไผ่แบบกระจายสวน มีส่วนดีแบบนี้นะคะ ก็คือ ลำจะตรงดีนะคะ แล้วก็ตัดแล้วดึงลงง่ายนะคะ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพันยาก ใบไม่เกี่ยวพันเกาะพันกัน ดึงลงยากนะคะ จะ ลำตรงสูง ลักษณะลำจะมีลักษณะเท่าๆกันนะคะ ประมาณสองนิ้ว สามนิ้วจะมีปะปลายบางส่วนนะคะ ข้อดีของการปลูกไผ่กระจายสวน จะประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้จะปลูกประมาณสองร้อย นะคะสองร้อยกอนะคะ ตัดขายได้ทั้งปีเลยค่ะ มันจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ มีแก่มีอ่อน ถึงจะนอกฤดูกาลนี้ก็ยังมีต้นแก่ให้เหลือตัดทั้งปีนะคะ